สวัสดีครับ วันนี้ลุงสนเป็นคนล่าข่าว เป็นผู้ประกาศข่าวนะครับ วันนี้เกิด <coughs> เรื่องแม่ใหญ่ฮากับแม่ใหญ่เฮง อยู่บ้านเซอกัน เมื่อเช้านี้สุนัขแม่ใหญ่ฮากับแม่ใหญ่เฮงกับว่าไปกัดไก่กัน กับขึ้น จนว่าได้ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน เว้ากันก็ตกลงกันกับบ่ได้ยอมความกัน จักแม่นใครเป็นไผ มั่วกันไปหมด แล้วว่าหมานี่ราคาเป็นล้าน ไก่ก็ราคาเป็นล้านคือกัน บ่ยอมความกัน จักแม่นใครเป็นใคร จักแม่นไผเป็นไผ ข่าวหล้าเอามาแล้วอีกแล้วครับพี่น้อง รถ 10 ล้อชนกับรถปิกอัพไปเก้าคัน อยู่สี่แยกริมหนองพุ้นน่ะ ชนกันมา รถตำกัน ชนกันไปเป็นพืดว่าแม่นสะไพปอก <laughs> แต่ว่าโชเฟอร์ตีนผีบ่คิดหนีคิดเพ่นนี่ เป็นหยังก็บ่หนี จักสิไปนั่ง เรามีคนเป็นคนมีศีลธรรมบ่นี่โดน เนี่ย ลุงสนไปเห็นกับตา เราบ่หนี คอขาดกระเด็น บ่รู้ว่าเป็นหรือตาย <laughs> ลุงสนกลับมาจากหาข่าว มาถึงเฮือน ถึงเฮือนแล้วก็ลุงสนก็กินข้าวบ่ได้ เอ้า ข้าวเช้าก็กินบ่ได้บ่ ข้าวเที่ยง ข้าวแลงก็กินบ่ได้ติ ไม่ได้ เอ้า มันเป็นหยังคือกินบ่ได้ล่ะ ข้าวสารหมด <laughs> โอ้ย มันบ่แม่นข่าวสดๆ เด้อ นี่มันข่าวหากตาก่อนเด้อ ลุงสน <laughs> มีข่าวมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กลางวันแสกๆ รถก็ยังชนกันได้อยู่ รถ 19 ล้อกับรถปิกอัพ 5 ล้อ ชนประสานกันอย่างจัง จนว่ากระเด็นกระดอนไปคนละทาง คนขาถลอกนี่ตายหน้าอนาถ แต่ว่าคนเอวขาดวิ่งไปไกลได้ ไปไกลตั้งไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลพุ้นน่ะ <laughs> มีคนจ้างมา ไอ้รถของลุงสนไปส่ง มีชายกับไอ้คนหญิงไปส่ง ไปแล้วคนผู้ชายบอกให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา คนผู้หญิงให้เลี้ยวซ้าย ลุงสนตัดสินใจชนปั๊มเลย ว่าเหลืออยู่ห้า นิดเดียวหนึ่งชนปั๊มเลย <laughs>